แต่จังว <aid> ่าลิงถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยนี่สิเฮ็ดจังไดทรมานแท้ๆยากลําบากอีดีอีรอเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลิงน่ะอยู่ใต้ลิงหันอยู่ใต้เนาะอยู่ปากเซนะอยู่ใต้ขี้ขึ้นมื้อเหนือไปใสแดนอยู่เหนือพวกพี่น้องจ้ก็คือเจ้ากูบุญสันานี่ไปหาเียงใหม่จังซี่นะเที่ยวยก็บ่ได้มีแม่นขีย2ต่อขียตงแต ปากซีไปหาเวียงจันหรือว่าขีดดด่รถมอเตอร์ไซค์กไ็ได้ลุยซันก็ได้แต่ว่านึกวาสิแค่ว่าเมื่อยล่ะเงก็สิขี่รถเตอตั้งแต่ปากซเนาะไปหาเวียงจันแล้วก็คั่นว่าเส้นทางขาหรือว่าเส้นทางน้ําท่วมก็แมน่นเอ่อสิแม่นตรงขีย่นเมื่อเนาะคั่นว่าทางท่วมเฮากบ่กล้าเสียงหั่นะจึงว่าจึงว่ามานั่งคิดอยู่สิเมื่อบ่หรือว่าจังได๋นี่คั่นว่าบ่เมื่อก็แม่นบ่ทันอ่าลงลงซุ่มน้ํามูเนาะแบบว่า กะสิได้ลงกับนุ่นน้องในปีหน,าน้าจังซี่นะการเรียนการหำนี่แม่นเขาสิสอนให้ต่างหาคือเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นจรงว่านี่ก็บลิงก็อุกอยู่เถดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเขาบ่ให้เมื่อเลยทางนี้เถดอุกสิจังได,ด๋พี่น้องเอ้ยอยากเมื่ออยู่มันจํา,าเป็น,นทอยู่เนาะเพราะว่าเส้นทางคือว่าเส้นทางขาก็ยังศึกษาหาบิงาา่งสายการบินของลาวเนาะพี่น้องเนาะ,นะ นี่เนมนลาสกายพี่น้องเอยจะเป็นทุกจะเป็นอยากลิงก็าอุกอังทางเอาก็อยากเมื่ออยู่ที่เซนจังแล้วหุยหนุงยาักสับสนอยู่เมื่อไกลเมื่อทางไกลจะเถ่พี่น้องเอยทางเสี่ยงควางหัวลิงห่างจากลิงเป็นพันกกิโล้โหกายพัดน,นี่ก็บระจาาตายเลยจากนีมนาาาเมนละคาดอกเบี้ยงจันไปสู่เสี่ยงควางในพี่น้องสามเซนกับสิบเก้ามันถือ ท่านไนท่านไปบายบาดนี่ยวันี้จากปากเซไปหาเวียงจันอีกมอนิงอยู่ไปหาเวียงจันเวียงจันหาเสียงควงจากเสียงควงไปหอดไทรเด่นี่พี่น้องเออบนทางก็มีแต่ผู้จังวะเดี๋ยวลิงจะให้เบึงอ่าสินทางไปนี่พี่น้องมีแต่ผู้แต้าพาลิงอะไรอยากเมื่อจนดใจสิขาดแล้วพี่น้องเพราะว่ากำลังศึกษาอ่านทุนทางการไปกันมากับหมอทอนเนาะเพราะว่า มื่อก่อนมอนิกมอนิกก็มอผิวเพิ่นเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นเมื่อว่ามันเซาลิงหันพอบ่อยากให้เมื่อเป็นไรแล้วก็อกยามันเป็นมอันศลแน่เนาะก็เลย่อยเข้าพรรษากับครอบครัวก็ังสิเมื่อบัดนี้ตั้งใจว่าสิเมื่อก็มาศึกษาหนทางก็ว่าเอ่อนําเริ่มถ่วมหนทางแหคะก็จสิได้ว่าจะก็ว่าสิขียนเมื่อก็ยังเบิ่งอยู่เนาะว่าสิใช้เวลาในการไปหอเสียงควงแล้วลขีออกไปหอสายแดนหั่นนะมันใช้เวลา หลายสม,มุ้มเพราะว่ามันทางมีแต่ผู้แต่พานะพี่นอ้องยามฝนอีกดิงบ่ฮูว่าลิงสิได้เมื่อทานบ่แต่สิเป็นจังไดเนาะเพราะว่ามันมีลงสุ่มสนหั่นนะเขาอยากเมือ่ออยากเมื่อให้มันทนตอนหั่นนะิงก็อยากเมื่อให้ทนแต่ว่าเฮามาเบิ่งทางว่ามันซ่ําใดพี่น้องเอ้ยิงให้เบิ่งหัน,น,นเลยท่านผู้ชมเก็บเครื่องเห็นเงินในถุงสูงตัวเองดีใจมากเลยพี่นอ้องเอ้ยตนี ว่าให้เบิ้งเนาะลิงสื่อขนอขนมในหนึงเด็กหน่อยเนาะเมื่อเนาอพวาข้าเจ้าบรให้รสื่อยังเลยเนาะเก็บเมื่อนวนพี่น้องเก็บเครื่องกับแล้วพี่น้องเดินทางไกลแห้งสุดนี่สองคืนพูดแม่งแต่ว่ามีหนังใส่วันนี้อันไข่ไตปลาไหลก็เลยจะหมืแนเนาะพี่น้องเนาะนี่เปิดมองได้ก็บปุ่นเลยไฟ่บุงเนาะวอนข้าเจ้าไฟ่บุง สามาถหมอดปิดไ้แต่ว่าบนเท่าจะไฟบูฮูงเนาะ <c oughs> ก็เลยเห,ห,ห,หมือดตื้อตื้อเลยบนกร,ระจาฮูงเห็นบอมมันฮูงเห็นอบนกระจามันฮบนเท่ามันไตบุไรไฟไตบุไรไตบุไรไฟไตบุไรก็เลยเมือดพารถลวป้ามาดมองมาทกลอยเนี่ยรามาณทุกลยบาทเจ็ดลอยเนาะระมาณเนี่ยพารถดคืนนึงเนาะขี่ไป คืนเดียวขนาดพี่น sí. ้องเก็บเงินคนละพลาดกรีบมอหน่อยมาเก็บแม่ไปใส่จะทำไมจะมาเก็บเว้ยไปโรงเรีย็นม่อเป็นยังไงโมไปนั่นกุ๊กยังนี่กึกกแซาบ่กุ๊กยังนี่กุ๊กฮะเจ้าบุหูโอ้เย็นดีเว้ย đẹt bốt ở yên yên, mên cả bữa ngắm ngắm, tham sắc thăng nản lêy, hòn leo, ôi, đẹp lại view suối view ngắm ngắm. เป็นสถานทีรับชมเนาะพี่น้องเนาะรับชมวิวเลยว่ะเป็นซาลาที่วาวอนแพอเอเวเบาเนะาะสาวๆกําลังทายหูทางนั้นเลยพี่น้องบริการทายหูหนึ่งันกี่ตัวคนบริได้แพงเลยทายหูแบบจ่ายนะเด้อสุมจับ สาวๆ่ทยฮูหอดแล้วเมืองคูนเสียงขวงเสียงขวงแล้วป้ายคนทางพี่น้องเลยเป็นนั้นเป็นคนทางอ่ะขี่ลงไปบูบูบ,บ,บ,บูบูจุดสูงแล้วพี่น,อน้องเนาะจุดสูงสุดเดี๋ยวเฮาสิไปไซเดนบูเคยมาจากเถื่อทางนี้นี่แต่ขี่รถไกลซสือเมื่อยแห้งบ่ ปูปูใหม่ก็แต่ยังถ่ายบล็อกปูอ่ตอนนี้ลิงกับหอด้วยเนาะพี่น้องเนาะกับหอดเสียงควงเนาะขี่มาตั้งแต่ปากเซหอดเสียงควงผ่านมาหาจังหวัดเนาะเลืนทางตั้งแต่าคืนหมู่บ้านนี่นี่ทั้งลางนี้ก็เป็นผู้เนาะเพราะว่านี่มันเป็นแต่าผู้มดทั้งนั้นเลยมีแต่าผู้ เดี๋ยวลิงสิพาไปรวงบิวโอ้องคิงกินบนบมขี้ยายังไงเย็นในผ้าบานมีเรียนหาชิพันกีบมีเบิร์ดไม่ใส่ยางพัดผมองย์งอะไรยางซื้อของซื้อของซื้อเลยเด้ยางมันโอมหาพันกีบยางยี่ไทช สุดโชว์รถสัสดีบาเบรากัรโต้เน๊เน้ยตรงไหนต้องเก็บพอบเก็บพอบกัรโต้โมมีโทว์รถสับเป็นอยู่ก็ได้ด่านเดียวเปิดลิงก็เลยต้องจำเป็นต้องมาด่านนี่เนาะขี่รถมาไกลเติมหม้อนี้แหนมาแต่มือน่นอะเนาะมาก่อนเขาวันสาแต่ว่าลิงอย่างอยู่เขาวันสาก่อนเลยบุรีมาผอบมูเลยมาเป็นเหมือนนี้เอาก็เลยว่าท่านรถสับ เวียนนั่นว่ามึงม่มท่านรถสียเด่นเขาเจ้าแบบคนไปร้ายร้ายแห่งก็เลยว่าเอ่อทามืออนน่คนจะหายคำตอบมาทัศนาแบบบมหูโตหเลยมีเต่ปูทั้งหลังเลยไก่สเด่นต๊บสียเด่นขี่รถมามือหนึ่งกับคืนหนึ่งพี่น้องพันกว่ากิโลเมตรมาแต่บานดิงเพราะว่าโควิดมีแต่ร้านเดียวท่านั้เขาเปิด No. <laughs>